วันนี้บรรยากาศถือว่าคึกคืนคึกคักมากๆนะครับหลายหน่วยงานมีการจัดกิจกรรมเนื่องในวันเด็กแห่งชาตินะครับก็มีพ่อแม่ผู้ปกครองนี่พาลูกๆหลานๆไปเที่ยวชมงานวันเด็กกันอย่างคึกคักเลยครับวันนี้
ใช่แล้วล่ะค่ะ
ครับ
โดยเฉพาะที่ทำเนียบรัฐบาลนะคะ มีการเปิดให้นั่งเก้าอี้นายกรัฐมนตรีด้วยนะคะ ดูเหมือนว่าการต่อแถวสำหรับการไปนั่งเก้าอี้นายกจะยาวพอสมควรนะคะเขามีการแบ่งเป็น2รอบ
ใช่ครับ
รอบเช้ากับรอบบ่ายด้วยนะคะ และที่สำคัญช่วงเช้านั้นท่านนายกนั้น พาเด็กๆเดินชมตึกไทยคู่ฟ้าด้วยตนเองด้วยค่ะ เราจะไปเกาะติดบรรยากาศนี้พร้อมกันนะคะ
ใช่ครับ
สดๆที่ทำเนียบรัฐบาลจากทางคุณเจียนุชกองทองค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีวันเด็กค่ะ
ค่ะคุณอัศวินคุณสุภวรรณคะกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติในปีนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีได้ให้โอวาทกับเด็กและเยาวชนที่ตึกสันติไมตรีทำเนียบรัฐบาลว่าขอให้ลดการใช้เครื่องมือสื่อสารเนื่องจากเป็นสิ่งฟุ่มเฟือยและมีราคาสูงค่ะ โดยในเวลาประมาณ 9:30 น.พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและคณะผู้บริหารได้เดินทางมาถึงบริเวณหน้าตึกไทยคู่ฟ้าทำเนียบรัฐบาลเพื่อทำพิธีเปิดงานวันเด็กณที่แห่งนี้และหลังจากชมการแสดงโขนเด็กจากกระทรวงวัฒนธรรมได้พาเด็กและเยาวชนจำนวน 25 คนที่เป็นเด็กที่ทำชื่อเสียงแก่ประเทศเด็กด้อยโอกาสเด็กเรียนดีแต่ยากจนเด็กจาก3จังหวัดชายแดนใต้นักเรียนจากโรงเรียนวัดนวลนรดิศและเด็กปั่นจักรยานขึ้นชมห้องทำงานและมอบทุนการศึกษากับเด็กทั้ง 25 คนระหว่างการพาเข้าชมห้องทำงานและนั่งเก้าอี้นายกรัฐมนตรีนั้นพลเอกประยุทธ์ได้หยอกล้อและกับเด็กว่าถือเป็นกลุ่มแรกที่ได้สัมผัสเก้าอี้นายกรัฐมนตรีเนื่องจากตนเองก็ยังไม่ได้นั่งมาก่อนซึ่งเรียกเสียงหัวเราะจากเด็กๆทำให้บรรยากาศภายในห้องดูมีสีสันขึ้นจากนั้นนายกรัฐมนตรีได้ขึ้นกล่าวโอวาทที่ตึกสันติไมตรีที่มีใจความสำคัญอยู่ที่ต้องการให้เด็กและเยาวชนลดการใช้เครื่องมือสื่อสารให้ตั้งใจศึกษาเล่าเรียนให้เคารพพ่อแม่ครูบาอาจารย์และมีคุณธรรมมีความสามัคคียึดหลักค่านิยม 12 ประการทั้งนี้ยังแนะนำให้เด็กและเยาวชนตั้งปณิธานว่าจะเริ่มทำอะไรในวันเด็กแห่งชาติเพื่อเป็นของขวัญให้กับตนเองด้วย ซึ่งกิจกรรมวันเด็กที่ทำเนียบรัฐบาลในปีนี้นะคะมีผู้เข้าชมจำนวนมากนะคะกว่า 2,000 คน ซึ่งกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติในปีนี้นะคะได้มีเด็กและเยาวชนเข้าร่วมกิจกรรมจำนวนมากโดยมีโควต้าให้เด็กที่เข้าชมเก้าอี้นายกรัฐมนตรีนะคะได้ถึง 2,000 คนคิดเป็นภาคเช้า 1,000 คนและภาคบ่าย 1,000 คนซึ่งใครที่พลาดโอกาสในครั้งนี้ต้องมาวันเด็กอีกทีในปีหน้าเลยค่ะเจนุชกองทองรายงานสดจากทำเนียบรัฐบาลค่ะ
ค่ะขอบคุณคุณเจนุชนะคะโอ้วันนี้เข้ากับบรรยากาศนะคะ
ครับขอบคุณครับ
เห็นทรงผมคุณเจนุชเมื่อสักครู่ไหมคะ
ใช่ครับ มัดแกะมาเลยสองข้าง
มัดแกะสองข้างเลยนะคะ เข้ากับบรรยากาศวันเด็กวันนี้เลย
ดูเปิดเผยที่คุณเจริญก็เหมือนเด็กๆเหมือนกันนะเข้ากับบรรยากาศพอดีนะครับวันนี้
ค่ะ เป็นวัยใสๆวันนี้วันเด็กนะคะ ที่ทำเนียบอย่างที่บอกค่ะว่าบรรยากาศคึกคักนะคะ มีเด็กๆมาต่อแถวนั่งเก้าอี้นายกกันเพียบเลยนะคะ
ใช่ครับ
แบ่งเป็นทั้งหมด 2,000 คนวันนี้นะคะ เป็นช่วงเช้า 1,000 คน แล้วก็ช่วงบ่าย 1,000 คนนะคะ ใครที่พลาดโอกาสอาจจะไม่นั่งเก้าอี้นายกไม่เป็นไร ยังมีกิจกรรมอื่นๆ ให้ ร่วมกันอีกมากทีเดียวนะคะ เห็นรอยยิ้มเด็กๆก็มีความสุขตามไปด้วยเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ อย่างที่ธนาคารออมสินเองก็มีการจัดกิจกรรมนะครับ อย่างที่สำนักงานใหญ่รวมทั้งสาขาต่างๆ ก็จัดงานกันนะครับต้อนรับเด็กๆ
ค่ะ
มีกิจกรรมมีของรางวัลจะให้เด็กๆไว้มากมายนะครับ อย่างกระปุกออมสินที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตรงหน้านี้นะครับแหมฝากเงินเพียงแค่50 บาทนะผู้ปกครองพาเด็กๆไปฝากเงินก็รับฟรีไปเลยนะครับกับกระปุกออมสินสร้างเด็กไทยก้าวไกลสู่อาเซียนนะครับก็รับเป็นของที่ระลึกไปนะครับก็รับ
ค่ะ
AEC ที่กำลังจะเกิดขึ้นในช่วงปลายปีนี้นั่นเองครับ
ใช่แล้วนะคะส่วนคำขวัญวันเด็กปีนี้ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะคะคำขวัญของนายกลุงตู่ที่เด็กๆหลายคนเรียกแบบนี้นะคะคำขวัญวันเด็กปีนี้ค่ะความรู้คู่คุณธรรมนำสู่อนาคตนะคะ
ใช่ครับ